เดี๋ยวเรามาทำไส้กันก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้แม่ซีจะทำเป็นสองไส้ ก็คือไส้สังขยาแล้วก็ไส้ครีมคัสตาร์ด เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของไส้สังขยากันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยก็คือหัวกะทิ แม่ซีใช้กะทิกล่องนะคะ ตามมาด้วยไข่ไก่เบอร์สอง สามฟอง แป้งข้าวโพด น้ำใบเตยเข้มข้นที่เราทำไว้เมื่อกี้ น้ำตาลทราย นมสดรสจืด หรือใครจะใช้เป็นนมข้นจืดก็ได้นะ เนยสดรสจืด แล้วก็สุดท้ายเกลือค่ะมาเริ่มทำโดยการตอกไข่สามฟองลงไปในชามผสมใช้ไข่ทั้งฟองเลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็ตีให้เข้ากันก่อนค่ะ ใช้ตะกร้อมือนะ พอเข้ากันประมาณนี้เราก็ใส่หัวกะทิค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดได้เลย นมสดรสจืด น้ำใบเตย พอเข้ากันดีน้ำตาลทรายเกือบละลายหมดนะคะ สุดท้ายที่เราจะใส่ก็คือแป้งข้าวโพดค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันดีอีกรอบนึงนะ เข้ากันประมาณนี้แม่ซีจะกรองหนึ่งรอบค่ะ เพราะว่าบางทีแป้งเนี่ยค่ะ ยังละลายไม่หมดยังเป็นเม็ดๆอยู่นะ ฉะนั้นต้องกรองเพื่อความเนียนค่ะ ใช้ช้อนบี้แป้งที่เป็นเม็ดให้หมดนะคะ น้ำที่ตั้งเอาไว้ก็เดือดพล่านเรียบร้อยแล้ว วันนี้แม่ซีใช้วิธีการตุ๋นนะ เพราะว่าเนื้อสังขยาจะออกมาเนียน ไม่เป็นไต แล้วก็ไม่ไหม้ก้นหม้อด้วยค่ะ หาชามที่พอดีกันนะ แล้วก็วางลงไป ใช้ตะกร้อมือกวนตลอดเวลาจนกระทั่งสังขยาข้นขึ้นค่ะ โอเคค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ คนจนกระทั่งเห็นรอยตะกร้อแบบนี้เป็นอันใช้ได้ ความข้นประมาณนี้ ยกลงได้เลยค่ะ ปิดแก๊สยกลงนะคะ พอยกลงมาแล้วจะสังเกตเห็นว่าแป้งเนี่ยมันจะยังเป็นเม็ดๆอยู่ใช่ไหมคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนแบบเร็วๆแรงๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเนื้อสังขยามันก็จะเนียนเองค่ะ เห็นไหมคะ เนียนขึ้นแล้วนะ ต่อไปที่เราจะใส่ลืมไม่ได้เลยก็คือเนยสดนะคะ เพิ่มความหอมแล้วก็ความเงางามค่ะ คนให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรนี้ทำออกมาค่อนข้างได้เยอะนิดนึงนะคะ ถ้าใครทำทานเองแนะนำให้ทำครึ่งสูตรค่ะ แม่ซีทำเต็มสูตรเพราะว่าจะทำขนมปังด้วย แล้วก็ทำซาลาเปาด้วย ทำเป็นไส้อะนะคะ พอสังขยาเริ่มอุ่นตัวลงก็เทใส่ภาชนะค่ะ แล้วก็แรปด้วยฟิล์มถนอมอาหาร หรือว่าใครจะใช้เป็นถุงแกงก็ได้ แต่เวลาแรปเนี่ยพยายามให้ติดกับหน้าสังขยาแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ จากนั้นก็นำไปแช่ตู้เย็นให้เซ็ตตัว ฉะนั้นสังขยาเนี่ยมันจะเซ็ตตัวเพิ่มขึ้นอีกนะคะ จะไม่เหลวเหมือนเมื่อกี้นะ ต่อไปเราก็จะมาทำไส้ครีมคัสตาร์ดกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีนมสดรสจืด หรือใครจะใช้เป็นนมข้นจืดก็ได้นะคะ ไข่ไก่เบอร์สอง สามฟอง น้ำตาลทราย เกลือป่น เนยสดรสจืด กลิ่นวานิลา หัวนมผง ตัวนี้จะทำให้รสชาติเข้มข้นหอมมันมากขึ้น แต่ถ้าใครหาไม่ได้สามารถตัดออกได้เลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายแป้งข้าวโพด วิธีการทำก็ทำเหมือนไส้สังขยาใบเตยเลยค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไปทั้งฟองสามฟอง น้ำตาลทราย เกลือป่น จากนั้นก็ใส่นมสดรสจืดนะคะ หัวนมผง กลิ่นวานิลา สุดท้ายแป้งข้าวโพดค่ะ ระหว่างรอเราก็มาทำแป้งกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งเค้ก นมสดรสจืด หรือจะเป็นนมข้นจืดก็ได้ ไข่ไก่เบอร์สอง สองฟอง ผงฟู เกลือป่น น้ำตาลทราย กลิ่นวานิลา แล้วก็สุดท้ายน้ำมันรำข้าวค่ะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้นะคะ มาเริ่มทำโดยการใส่ไข่ไก่ทั้งฟองลงไปสองฟองค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย และเกลือป่นนะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันประมาณนี้ก็ใส่นมสดค่ะ กลิ่นวานิลา จากนั้นนะคะเราจะร่อนแป้งแล้วก็ผงฟูลงไป ตะล่อมให้เข้ากันค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแป้งเนียนไม่เป็นเม็ดแล้วสุดท้ายที่เราจะใส่นะคะ ก็คือน้ำมันรำข้าวค่ะ คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค เข้ากันดีแล้ว เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ความข้นของแป้งที่ได้ เนี่ยค่ะ แต่เรายังใช้แป้งตอนนี้ไม่ได้นะคะ จะต้องนำไปแช่ตู้เย็นอย่างน้อยครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ ให้แป้งเขาอิ่มตัวดี ทำออกมาแป้งจะได้นุ่มค่ะ ตอนนี้เราก็พักแป้งครบเวลาแล้วค่ะ แป้งก็จะข้นขึ้นประมาณนี้นะคะ ส่วนไส้เนี่ยจริงๆแล้วสามารถใช้ช้อนตักได้เลยนะ เวลาทำขนมอะค่ะ หรือถ้าใครอยากจะสะดวกมากขึ้นก็สามารถเทใส่ถุงบีบแบบนี้ก็ได้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็กระทะเนี่ยแม่ซีแนะนำให้ใช้เป็นกระทะเทฟลอน แป้งจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ พอกระทะเริ่มร้อน เราก็ใช้ทิชชู่อะค่ะ ชุบกับเนยนะคะ หรือว่าน้ำมันพืชก็ได้ แต่แม่ซีใช้เป็นเนยละลายนะ ขนมจะได้หอมๆค่ะ ทาลงไปให้ทั่ว ก่อนหยอดแป้งให้คนก่อนทุกครั้งค่ะ ปริมาณเนี่ยตามชอบเลยนะว่าเราอยากได้แผ่นเล็กหรือว่าแผ่นใหญ่ แม่ซีก็ใช้ประมาณนี้พอค่ะ หยอดลงไปเลย แล้วก็วนให้มันบางๆนะคะ ผ่านไปไม่นานค่ะ แป้งเนี่ยก็เริ่มแห้งแล้วก็มีฟองอากาศขึ้น ขอบเป็นสีน้ำตาลนะคะ แบบนี้แสดงว่าแป้งสุกแล้ว ให้บีบไส้ลงไปได้เลย แล้วก็ทำการม้วน เท่านี้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ หนึ่งชิ้น จะเริ่มชิ้นต่อไปก็ทาเนยบางๆอีกรอบค่ะ จริงๆไม่ต้องทาทุกครั้งก็ได้นะ ก็แป้ง พอแป้งแห้งขึ้นฟองอากาศขอบเป็นสีน้ำตาลก็ใส่ไส้ ตัวนี้เป็นไส้ครีมค่ะ น่าทานมาก ม้วนเลย แบบนี้ก็ได้ เรียบร้อยค่ะ ขนมโตเกียวทั้งสองไส้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไส้สังขยาใบเตยแล้วก็ไส้ครีมคัสตาร์ดนะคะ และแล้วก็ได้เวลาชิมนะคะ ขอชิมไส้สังขยาใบเตยก่อนค่ะ ตอนทำใหม่ๆร้อนๆเนี่ย แป้งจะมีความกรอบนะคะ กรอบนอกนุ่มใน แต่ว่าวางไว้สักพักหนึ่งแป้งก็จะนุ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ซีจะฉีกให้ดูนะ นุ่มนิ่มแล้วก็หอมมากๆ นะคะ ชิมกันเลยค่ะ อืม บอกเลยว่าอร่อยมาก แป้งมีความนุ่ม ไส้สังขยาใบเตยก็มีความหอมใบเตย หวานกำลังดีนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบหวานมากเนี่ย สามารถลดปริมาณน้ำตาลลงได้อีกนิดหน่อยนะ ต่อไปก็ไส้ครีมค่ะ ไส้นี้ก็อร่อยมากๆค่ะ หอมหวานมัน จริงๆแล้วเนี่ยอร่อยทั้งสองไส้เลยแม่ซีชอบมาก แนะนำเลยนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ เทศกาลปีใหม่คริสต์มาสทำให้เด็กทานรับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ